สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้าน ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสพบกับทางด้าน นินจาเต่าสจโต้งปาจีน ต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นทางด้าน เพชรพนมสอสลาชีพพบกับทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชต่อยเวทน้ำหนัก 110 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอก เป็นการพบระหว่างทางด้านจอมโหด VK เขาใหญ่พบกับทางด้านเฟสเอราวันต่อยเวทน้ำหนัก 121 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการชิงแชมป์รุ่นแบนตัมเวทของเวทีมวยช่องเจ็ดสี เป็นเข็มขัดที่ว่านะครับ เป็นการพบระหว่างทางด้าน9ล้านสจแดงระยองพบกับทางด้านเพชรก้าอินไฟสไตล์ต่อยเวทน้ำหนัก 122 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็จะขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวย ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนาม ผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนาม เปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้ สมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไป อย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมา พักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก 24 เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ก็จะมาชี้แนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวย ที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำทำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกได้รับฟังสำหรับสมาชิกท่านใดที่รับฟังและชอบเหมือนกันก็ตามกันไปสำหรับสมาชิกท่านใดที่รับฟังชอบเหมือนกันก็รับฟังและนำทำการวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็มาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยครับคู่ที่ 1การสดเป็นการพบกันทางด้าน ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสพบกับทางด้าน นินจาเต่าสจโต้งปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสหรือทางด้านทองลำพูนสั่งโก้มวยไทย อายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดลำพูนสูง 166 เซนติเมตรทางด้านทองลำพูนครับเป็นมวยถนัดฝาทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันท้าดวลชวนแรก เดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องอัปคัดซ้ายอัปคัดขวาเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูก วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านติงรี่เสี่ยวุฒิชิปปิ้งที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินทางด้านนินจาเต่าสจโต้งปาจีน หรือทางด้านนินจาเต่าวินอุบล เป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทยิม ทางด้านนินจาเต่านะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดี วงนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกได้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจมั่นคง ไฟล่าสุดนะครับที่ต่อยไว้ก็ชนะคะแนนทางด้านกระต่ายทองมรัชพัฒน์ สุรินทร์ที่จังหวัดสุรินทร์ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนท้าดวลชวนแรกต้นจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้เข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแต่หยุดตรงที่ว่าตั้งแต่ต่อยมวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดครับก็หยุดหายไปนานครับหยุดหายไปเนี่ย 7-8 เดือนก่อนกลับมาต่อยนะครับ ปล่อยเวทขึ้นมาต่อยเลยนะครับปล่อยมาเวท120ปอนด์ปกติต่อยเวท116ปอนด์ก็นักชกด้านฝ่ายแดงทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส ถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือตัวเงินดีบรรยากาศที่มุมดีฝ่าแน่แต่ติดตรงที่ว่าหยุดหายไปนานครับ หยุดหายเนี่ยต่อยเวทีเมืองกรุงไว้ซ้ายเนี่ยตั้งแต่ปี62ครับแล้วก็หยุดหายจากเวทีมาตรฐานที่เมืองกรุงไปเนี่ย4 ปีฝ่าก็นักชกด้านฝ่ายเงินนินจาเต่าสจโต้งปาจีน ส่วนตัวนะผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านทองลำพูนไม้หมอนฟาเรสก่อนครับต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกรับเต็มก่อนได้สมาชิกเข้าด้านทองลำพูนมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับเพราะว่าปลายเนี่ยมีสิทธิ์พลิกแพ้ เหลี่ยมพลิกแพ้จังหวะฝีมือมาตรฐานการทำมวยแล้วก็พลิกแพ้หน้าเสือตัวเงินได้นะครับสรุปผมชอบเป็นด้านทองลำพูนจะชนะนินจาเต่าเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นทางด้านเพชรพนมสอสระชีพพบกับทางด้านสิงห์ดำยุสุราชต่อยเวทน้ำหนัก110ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรพนมสอสระชีพหรือทางด้านเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมกันอายุ19ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครปฐมสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสระชีพทางด้านเพชรพนมนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้า อาวุธได้ออกได้หลากหลายรวดเร็วอาวุธมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกออกได้ดีแข้งหน้าซ้ายใช้ดีลูกถีบทำลายจังหวะเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่ามีกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่อยู่จิตใจสู้ดีมีลูกขุดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสั่งภัยศึกเพชรยินดีสัญจรแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรสวนรวน ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรสอเพชรจำรัดที่เวทีมวยราชดำเนิน ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์หรือด้านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง อายุ 19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่อง ทางด้านสิงห์ดำนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะมือครบเครื่อง อาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายนะครับหนักแรงเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกออกด้วยรุนแรงศอกดักศอกสวนใช้ดี จังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดี วงในเข่าปล้ำรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดี เป็นมวยที่หัวจิตใจมั่นคงสองไฟต์ล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรพนมสอสราชีพที่เวทีมวยตะวันนา แล้วก็ไฟต์ล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนม ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างช่วงชกได้เปรียบครับจังหวะมือครบเครื่องอาวุธเนี่ยมีทุกลูกนอกได้ในดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำไม่ดีมาซอออกได้รุนแรงเข่าวงในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทง การยืนแล้วไปปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีนะครับมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นกระนักชกด้านฝ่ายแดงเพชรพนมสอสละชีพ ถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะมือครบเครื่องเข้าออกรวดเร็วเก็บกันบังโต้เก่ง จังหวะเตะตั้งขวางคาทำไม่ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดี หน้าเสือตัวเงินก็ดีครับมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่น แต่รูปร่างช่วงชกเนี่ยเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับฟอร์มการชก 2-3 ไฟต์หลังเนี่ยดาวลงมาครับก็นักชกด้านฝ่ายเงิน สิงห์ดำยุทธสุราช ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับสมาชิกผมก็จะมาบอกเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมา2ไฟต์นะครับไฟต์แรกเนี่ยต่อยกันวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวยช่อง7 สีครับเป็นทางด้านสิงห์ดำเนี่ยชนะคะแนนลงมานะครับวันนั้นต่อยกันเมื่อวันที่ อาทิตย์ที่3เดือน7ปี2565ครับทางด้านสิงห์ดำเนี่ยเรียกว่าชนะคะแนนลงมาแบบสนุกคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วก็ไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอนะวันนั้นชกกันในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรชกกันที่เวทีตะวันนาครับไฟต์นี้เป็นทางด้านเพชรพนมพลิกชนะ ทางด้านเพชรพนมนะครับชนะคะแนนลงมาครับเรียกว่าไฟต์ท้ายเจอเนี่ยทางด้านเพชรพนมเนี่ยชนะคะแนนทางด้านสิงห์ดำมาแบบขาดลอยท้ายเลยครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่2นะครับผมก็เลือกชอบไปทางด้านมวยรูปร่างช่วงชกสูงรอยฝ่ายอย่างด้านเพชรพนมสอสละชีพดูว่าต้นๆน่าจะออกอาวุธกันมาเนี่ยรูปเกมต้นๆนะครับสมาชิกน่าจะคู่ขี้สูสีแลกอาวุธกันอย่างสนุกนะครับแต่ปะทะกันมากยกดูว่าทางด้านเพชรพนมเนี่ยน่าใช้รูปร่างที่ได้เปรียบเข่าในขวางแทงดันแทงประกอบกับเวทน้ำหนักชกเนี่ย110 ปอนด์ดูว่าเวทใหญ่เวทเต็มฝ่านะครับและการยืนแล้วไปปลายมั่นคงฝ่านะครับลูกหนักลูกแรงไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชเป็นแบบสนุกพลิกไปพลิกมา ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านจอมโหด VK เขาใหญ่พบกันทางด้านเฟสเอราวันต่อยเวทน้ำหนัก121 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านจอมโหด VK เขาใหญ่หรือทางด้านจอมโหดจอพัทยากีฬาสยามหรือด้านจอมโหดสอสละชีพ อายุ 18 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง 166 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิม ทางด้านจอมโหดนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับบูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรกครับกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงแข้งหน้าซ้ายใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะล็อกคอเด้งตีจังหวะยัดไส้แรงๆครับทำได้ดีหัวจิตใจสู้ดีมากมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านดาบดำปตททองทวีที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านจอร์จคาราบาวที่เวทีมวยช่อง7 สี ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านเฟสเอราวันหรือชื่อเก่าคือเกษมน้อยสอเกษมศึกอายุ 25 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดระยา เป็นมวยมาจากจังหวัดยะลาสูง 166 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณทางด้านเฟสนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายนะครับออกได้หนักแรงเก่าเกมวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกออกได้รุนแรงศอกดักศอกส่วนใช้ดีเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีเลยนะครับเป็นมวยที่อยู่จิตใจมั่นคงมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านสยามชัย สนามชัยเลขากอแปดริ้วที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปพงศ์ ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นน้องสภาพร่างกายดีหนุ่มสดฝ่าบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกอ่อยดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนรับไปมั่นคงหน้าเสือตัวเงินดีกนักชกด้านฝ่ายแดงจอมโหด VK เขาใหญ่ ถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดีฝ่าจังหวะมือจัดจ้านจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีเก็บกันบังโต้เก่งมาซอออกได้รุนแรงทรงมวยทางมวยดูที่เปรียบเป็นมวยถนัดซ้ายอาวุธนะครับ ดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่ากนักชกรุ่นพี่ก็คือฝ่ายน้ำเงินเฟสเอราวันส่วนตัวผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านมวยรุ่นพี่ฝีมือดีอย่างด้านเฟสเอราวันก่อนครับต้นๆดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่ามีเยอะฝ่าทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะเป็นมวยถนัดซ้าย ตามทางมวยทรงมวยผมว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนไปปลายเนี่ยเข้าวงในนะครับไม่ยุบไม่ย่นเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้นะครับ ไม่ลงล่างจะเอาชนะคะแนนทางด้านจอมโหด VK เขาใหญ่เป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี ก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นการชิงแชมป์รุ่นแบนตัมเวทที่ว่างของเวทีมวยช่อง7 สีนะครับเป็นการพบร่างทางด้านก้าวร้าวสจแดนระยองพบกับทางด้านเพชรก้าอินไฟสไตล์ต่อยเวทน้ำหนัก122 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านก้าวร้าวสจแดนระยองหรือทางด้านก้าวร้านเกียรติรุ่งโรจน์อายุ19 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี สูง 174 เซนติเมตรทางด้านก้าวร้านนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีวงนอกเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกได้รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีเหลี่ยมตัวดีนะครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีเป็นมวยที่หัวจิตใจมั่นคงมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านจอร์จคาราบาวที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนที่เวทีมวยช่อง7สี ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านเพชรกล้าอินไฟตายหรือทางด้านเพชรกล้าสิทธิ์สมิงนุ่มชื่อเก่าคือหยกทองเดชเพชรสีทองอายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย FA Group ทางด้านเพชรกล้านะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายนะครับรุนแรงเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกดีศอกดักศอกส่วนใช้ดีเลยจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีวงในเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดมาพลิกชนะคะแนนทางด้านจอร์จคาราบาวที่เวทีมวยช่อง7สี มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างสูงรอยนิดหน่อยนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีมาสอออกด้วยรุนแรงแข้งหน้าซ้ายใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนรับไปปลายมั่นคงก็ต้องนักชกด้านฝ่ายแดง9ล้านสจแดนระยองถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่ชื่อเสียงมวยการผ่านมวยดีฝ่ากระดูกมวยเบอร์มวยดูดีฝ่านิดหน่อยครับอาวุธเนี่ยครบเครื่องนอกได้ในดีบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาสออ่อยดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีการยืนรับไปปลายมั่นคง หน้าเสือตัวเงินดีนะครับมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นก็นักชกฝ่ายดำเนินเพชรกล้าอินไฟตายส่วนตัวนะเลือกชอบไปทางด้านเพชรกล้าอินไฟตายดูว่ารูปเกมนะครับน่าจะออกมาคู่ขี้สูสีกันแลกอาวุธกันสนุกนะครับแต่ไปปลายดูว่าทางด้านเพชรกล้าน่าใช้เข่าในที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดโดนตัวโดนนะครับดูว่าลูกอึดลูกทนเนี่ยมีมากกว่าประกอบกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยผมว่าดูดีฝ่านะครับดันสู้ดันเล่นตลอดเจ้าชนะคะแนนทางด้าน9ล้านสจแรนระยองคว้าแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทที่ว่างเวทีมวยช่อง7สีไปครอง การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับพร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับ คู่ที่1การสดผมชอบไปทางด้าน มวยอาวุธหนักแรงครับอย่างด้านทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยมาเตะขามาศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับจะชนะนินจาเต่าสอจอโต้งปาจีนคู่ที่2การสดชอบไปทางด้านเพชรพนมสอสราชีพ ดูว่ารูปร่างช่วงชกสูงรอยฝ่าครับฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยดูดีฝ่าครับจะเอาชนะสิงห์ดำยุทธสุราช ชอบด้านเพชรพนมสอสราชีพเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่3การสดผมชอบไปทางด้านนักชกรุ่นพี่อาวุธจัดจ้านตรงมวยทางมวยดูได้เปรียบครับอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าหลากหลายรวดเร็วฝ่าน่าจะออกนำไปก่อนจะชนะจอมโหด VK เขาใหญ่ คู่ที่ 4 การสดครับ ผมชอบไปทางด้านเพชรกล้าอินไฟตาย ชอบที่นักชกรุ่นพี่นะครับ กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดูดีฝ่า เข่าในดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าหน้าเสือตัวเงินดูว่าดูดีฝ่าเจ้าชนะเพชรกล้าสอจอแดนระยองเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วสมาชิก อย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมือ อย่าโลภอย่าประมาทนะครับ สมาชิก แล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ